ครับกลับมาคว้าดาวก้าวหยิบล้านทางช่องAHi Channel คือรัก เป็นพิเศษแต่เช้าหรือเปล่า <laughs> นะครับก็อาจจะมาแต่เช้านิดหน่อยนะวันเสาร์ครับ พอดีเมื่อวาน ผมก็มีภารกิจไปข้างนอกมาเหมือนกันแล้วก็แพ้อากาศนะแล้วก็ โรคแพ้อากาศเนี่ยมันก็ หายยากนะบางทีมันจะเป็นมันก็เป็นมาเลยนะ ก็เลยแพ้อากาศก็เลยกลับมาว่าจะทำข้อมูล อ่าพูด Executive Talk เมื่อคืนนะฮะ ก็มันน้ำมูกมันไหลอะครับแล้วก็คันจมูกน้ำมูกไหลเราก็เลย ก็จะไม่กินยานะ ก็เลย มันมันไม่ไหวไงก็เลยทานยาเข้าไป <laughs> พอทานยาเข้าไป ปรากฏว่า ไอ้ทานยาถ้ามันไม่นอนไม่หลับอะ ยาประเภทของไอ้ไม่ไม่นอนไม่หลับอะครับมันก็มันก็ไม่หายอะ เอาไม่อยู่ก็เลย ทานยาที่มัน มันจะทำให้เรานอนหลับก็เลยทานไปแล้วก็จะมานั่งทำไม่ได้แล้วครับมันง่วงเลยก็หลับไปตื่นยาวเลย <laughs> ขอไป เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ครับเดี๋ยววันนี้คือไทยวันนี้วันที่สามสิบใช่ไหมมกราคมก็เอ้ยไม่ใช่ตุลาคมโอ้ยจะไปปีใหม่ละ เบอร์ยาอยู่ <laughs> ตุลาคมเดี๋ยวจะขึ้นได้เนี่ยวันนี้เนี่ยวันนี้กลางวันกลางวันเนี่ยครับเดี๋ยวผมขึ้นให้นะ แต่ว่านั้นต้องฟังทาง อีเมลนะท่านใดอยากจะฟังก็ส่งอีเมลไปนะครับส่งอีเมลไปก่อนนะส่งอีเมลไปก่อนเดี๋ยวผมขึ้นให้บางทีมันมีปัญหาเรื่องการขึ้นอีเมลบางทีผมพิมพ์ผิดบ้างอะไรต่างๆนาใส่เข้าไปแล้วมันมันไม่ผ่านก็ต้องมานั่งทำใหม่นะก็ใช้ระยะเวลาอยู่เหมือนกันนะ อืมผมก็ยังหาวิธีอยู่ว่าทำไงให้ท่านได้เข้าไปฟังง่ายๆนะครับ หาวิธีอยู่ นะคือได้รหัสปุ๊บฟังได้เลยอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็มาหาวิธีอยู่ครับอันนี้มันต้องฟังผ่านอีเมลนะครับตามนั้นนะครับอ้าว วันนี้ก็เมื่อวานนี่เมื่อวานนี่ก็แม่มัน อ่าดวงดาวแต่ว่า True Compact นี่ผมว่าเมื่อวานนี้มันก็ มันหายไปไหนสามกับแปดอย่างเงี้ยนะคือสามมันไม่รู้มันหายไปไหนผมไม่รู้เหมือนกันนะสามกับแปดเนี่ยแต่ว่าไอ้อะไรนะอ่าหนึ่งกับสามเนี่ยหนึ่งกับสามเนี่ย นะแล้วก็สามกับแปดหนึ่งกับสามเนี่ยไม่รู้มันหายไปไหนเหมือนกันเมื่อวานมันก็เกิดอะไรขึ้นมาเราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะเอาแต่ว่าในมุมที่อ่าผมคุยคุยคุณดวงพรที่คุยกับ อ่าผมเนี่ยคุยแล้วเนี่ยปรากฏว่าลาวนี่มาเต็มเต็มเลยนะ แล้วก็ เดี๋ยวใน Executive Talk อ่าของของวันเนี้ยเดี๋ยวผมจะเอาตรงจุดนั้นมาพูดให้ฟัง นะและลาวนี่มาเต็มผมก็เลยลองทดลองดูนะแต่ว่า <laughs> คุณ คุณโตโตแกบอกว่าอาจารย์เกิดมาเพื่อเป็นผู้นำ <laughs> แล้วก็จริงๆด้วย ของผมนี่ก็จริงๆด้วยลาวกับรัฐบาลเนี่ยของผมมันทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะครับ เฮ้ยมันวิ่งชิ่งไปออกข้างหน้าหมดเลยสี่เก้าสี่เลยเมื่อวานโอ้โหอะไรเนี่ยเออแต่มันมาออกเก้าสี่ข้างหลังเรายังชื่นใจหน่อยดูดิ เราก็กะใส่เต็มที่นะอีกสี่เก้าสามเก้านี่เราก็ใส่เต็มที่เลยนะศูนย์ไอ้สี่เก้าศูนย์สามเก้าเราก็ใส่อยู่แล้วอ่ะโอ้โห ไปอยู่ข้างหน้ากองอ้อเนาะอยู่ข้างหน้าด้วย <laughs> คุณกิริยา อาจารย์มันไปกองอ้อเนาะอยู่ข้างหน้า <laughs> โอ้ยเนาะสาวลาวนี่เห็ดเราเจ็บหลายเด้อที่มันไปกองอ้อเนาะอยู่ข้างหน้านี่ <laughs> โอ้ยนะก็แต่ว่ามุมมุมมุมที่ผมเจอที่จะผมไปพูดวันที่ยี่สิบธันวาเนี่ยโอ้โหมันมาครบเลยนะครับมันมาครบเลยครับมาสี่อะไรอ่ะสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์เลยครับมาครบเลยมาเต็มเต็มเลยลาวผมก็ลองใส่ดูเมื่อวานนี้ก็พอพอตรงนั้นก้อมแก้มมาหน่อยได้หนึ่งบาทนะ <laughs> หนึ่งบาทก็เจ็ดพันนะครับ <laughs> หนึ่งบาทน้อยๆเราก็เจ็ดพันนะครับลงทุนไปเท่าไหร่ยี่สิบสี่บาทได้มาเจ็ดพัน ลองทดลองดูเมื่อวานเนี่ยกองอ้อเนาะอยู่ข้างหน้าหมดเลย <laughs> โอ้ยนะเอาไม่เป็นไรครับสู้กันใหม่นะก็ว่าไปตามนั้นแต่ว่าท่านใดที่เอาใบขาวไปตั้งแต่รอบแรกอะไรที่เขาลุยกันก็ได้อยู่นะสามตัวตรงเลยเป๊ะเลยนะครับสุดยอดจริงๆใบขาวก็ถือว่าสุดยอดวิชาผมเนี่ยถือว่า เป็นสุดยอดวิชาแหละ แต่ว่าวันที่สิบธันวาที่เราจะเปิดอบรมกันรับเฉพาะยี่สิบห้าท่านเพราะว่าเลขยี่สิบห้าเนี่ยถือว่าเป็นเลขรวยไง ใช่ไหมแล้วเสร็จแล้ว ผมก็จะเอาจุดที่เจอเนี่ยนะเป็นจุดที่แบบโอ้โหใครแม็กจริงๆนะใครไม่ไปงานนี่นี่ใครพลาดอ่ะมันต้องพลาดอ่ะต้องมีคนพลาดอ่ะถ้าท่านไม่รีบจองท่านไม่รีบสมัครอ่ะ <laughs> นะอ๋อก็จุดนี้ผมว่าถือว่าสำคัญมากๆนะ และก่อนที่เราจะไปมกรา อันนี้ผมเปิดให้แบบ pre-order ก่อนนะเขาเรียก pre-order ก่อนในในวันที่สิบธันวาเนี่ยถ้าไป ในงานใหญ่ที่เราจะไปสิบท่านเนี่ยนะที่จะไป สัญจรเนี่ยอันนั้นมันไม่ pre-order แล้วอันนี้เป็น pre-order นี่สุดยอดเลยนะท่านต้องมา pre-order นี่แหละยี่สิบห้าท่านเนี่ยนะสำคัญจริงๆเลยเนี่ยก็เหลือไม่ถึงและมีคนจองเข้ามาเมื่อวานอยู่ที่ประมาณสัก สามสี่ ท่าน นะแต่ผมไม่ได้ดูไลน์นะเมื่อวานผมแอบมาดูไลน์มี จองมา สามสี่ ท่านนะก็ก็จองมาประมาณห้าท่านน่ะเหลืออีกยี่สิบท่านเองนะ รีบๆนะครับวันที่สิบนะวันที่สิบธันวาเนี่ยแล้วก็พอ ผมมาผมก็จะไม่พูดแล้วพอได้ครบส่งอะไรเรียบร้อยแล้วก็จะไม่ประชาสัมพันธ์ต่อไปแล้วเอาแค่ยี่สิบห้าจริงๆเอาแค่ยี่สิบห้าจริงๆแล้วผมก็จะได้จัดการเรื่องห้องด้วยเรื่องอะไรด้วยเรื่องข้อมูลที่จะเอาไปให้ท่านแบบจัดๆเลยวันที่สิบเนี่ยผมว่าสุดยอดจริงๆนะอ่ะ กลับมาดูวันนี้สบายสบายวันเสาร์นะแต่คอร์สที่เรียนเนี่ยนะ คอร์สที่เรียนนี้ก็ท่านยังสามารถที่จะสมัครเรียนได้อยู่นะเรียนคอร์สใหญ่เต็มนี่ผมว่าได้เปรียบนะ คนจะเรียนคอร์สใหญ่เต็มนี่ผมว่าได้เปรียบ ส่วนอบรมเนี่ยมันเป็นข้อย่อยๆที่เราดึงออกมาแต่ถ้าท่านเกิดว่าท่านเรียนคอร์สใหญ่แล้วเนี่ยนะถ้าเวลาเรามีอบรมเวลาเรามีพูดคุยกันทางกลุ่ม อ่าเอาอย่างนี้แล้วกันผมจะสมัครกลุ่มเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มอ่า อ่าเขาเรียกว่ากลุ่มถ้าผมจะทำว่ากลุ่มอะไรดีเดี๋ยว กำลังคิดอยู่ว่าจะใช้กลุ่มอะไรดีเอากลุ่ม AHi Good Luck เลยกันนะก็เรียกว่า AHi Good Luck เลยกันกลุ่มเนี้ย AHi Good Luck เนี่ยผมจะให้เฉพาะสมาชิกใครคือคือเป็นกลุ่มพิเศษที่เราอยู่ดูแลกันนะครับ ก็อ่ากลุ่มนี้จะมีอายุอยู่ประมาณหนึ่งปีสิบสองเดือนใช่ไหมเริ่มอ่าผมจะเริ่มเดือนธันวาแหละใครอยากอ่าเริ่มเดือนธันวาแล้วเริ่มเดือนพฤศจิกาก็ได้เริ่มเดือนพฤศจิกาเริ่มเดือนพฤศจิกาเลยกลุ่มนี้จะเริ่มเดือนพฤศจิกากลุ่มนี้นี่จะเป็นกลุ่มที่ให้สิทธิพิเศษสำหรับท่าน หนึ่งก็คืออาจจะเป็นกลุ่มที่อ่ามีสมมติว่า อาทิตย์หนึ่งอย่างนี้นะ เราก็จะเอาประมวลของทั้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 งวันอาทิตย์อะ ทั้งหนึ่งอาทิตย์เอามาคุยกันเลย นะวันจันทร์อย่างอย่างมีลาวเงี้ยเราก็จะคุยวันจันทร์วันพุธวันศุกร์แต่ว่าไม่คุยวันจันทร์พุธศุกร์นะเอาหนึ่งวันอะมาคุยจันทร์พุธศุกร์เรื่องของลาวใช่ไหมแล้วก็อีกอันหนึ่งคือคือเอาอาทิตย์หนึ่งนะตั้งแต่วันอาทิตย์ยันถึงวันเสาร์อะอันนี้เราจะมาคุยฮานอยแต่เลือกหนึ่งวันนะในในในหนึ่งอาทิตย์เลือกหนึ่งวันลาวก็เลือกหนึ่งวันในหนึ่งอาทิตย์อย่างเงี้ย แล้วเสร็จจากนั้นมาในกลุ่มเนี้ยผมก็คิดว่า มันน่าจะมีอ่าผมกำลังศึกษาเรื่องของมาเลอยู่ไงมาเลเขาสี่ตัวใช่ไหมแล้วผมกำลังศึกษาอยู่แล้วถ้ามีเวลานั้นผมจะมาคุย นะแล้วเสร็จแล้วลาวเนี่ยมันก็จะมี อ่ามีอะไรเขาบอกอังคารพุธ <laughs> ลาวอะไร <laughs> ลาวก็ลาวเยอะเลย <laughs> นะ คือผมจะคัดเลือกมาแต่แน่ๆล่ะเราจะมาคุยกันแบบนี้ นะในหนึ่งอาทิตย์นะคุยกันประมาณสองวันแต่ในสองวันเนี่ยเราจะเอาฮานอยมาคุยทั้งหมดเลย แล้วก็ อ่าแล้วก็ของลาวมาคุยในหนึ่งวันของลาวก็จะเอาของลาวมาคุยทั้งหมด นะ อ่าก็ก็คุยเป็นความรู้คุยเป็นความรู้นะอ่ากลุ่มนี้ผมจะเอา limit อยู่ที่ประมาณสักอ่า เอาจะได้ไหมได้ประมาณเท่าไหร่ก็โอเคไปแต่ว่าตั้งใจว่าถ้าได้หนึ่งร้อยท่านเก้าสิบเก้าท่านก็ดีนะให้มันครบหนึ่งร้อยอ่ะนะกลุ่มเรายาวๆหน่อยใหญ่ๆหน่อยแต่กลุ่มนี้เนี่ยเราจะตั้งกลุ่มขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะไม่มีเอาไปแบบทักทายเอาไปสวัสดีเอาไปอะไรกันนะนอกจากว่า ผมจะเป็นคนที่บอกให้ท่านว่า อ่าท่านจะเข้ามาฟังวันไหนอ่ามีจะมีคุยกันวันไหนวันไหนวันไหนวันนั้นแหละเราค่อยมาไลน์คุยกันไงในกลุ่มทั้งหมดเลยนะใครได้ข้อคิดใครได้ข้อเห็นอะไรต่างๆนานาเราเนี่ยก็มาคุยกันนะเพราะว่าการสร้างกลุ่มขึ้นมาเนี่ยมันเป็นการสร้างอธิจิตตามหลักของอ่านโปเลียนฮิลนะ อ่าถ้าท่านศึกษานโปเลียนฮิลการสร้างอธิจิตขึ้นมาเนี่ยผมว่าสำคัญนะ แต่ว่าบางทีถ้าท่านอ่ากลุ่มไหนก็แล้วแต่ที่ท่านคุยกันมากๆอ่ะบางทีมันมีความขัดแย้งกันเยอะ พอมันมีความขัดแย้งกันเยอะขัดแย้งในเรื่องตัวเลขขัดแย้งในเรื่องอะไรต่างๆนานาแหละ ถ้ามันมีความขัดแย้งกันเยอะๆอ่ะเขาเรียกว่าอ่ากฎอธิจิตมันไม่เกิดพอกฎอธิจิตไม่เกิดคือทุกอย่างมันจะเพี้ยนไปหมด เขาเรียกทุกอย่างมันจะเพี้ยนไปหมด ที่จริงแล้วไอ้ถ้าเราจะเอากลุ่มที่คุยกันที่ผมตั้งขึ้นมาท่านคุยกันโอเคนั้นไม่มีปัญหาเราก็คุยกันไปแต่ว่ากลุ่มเนี้ยกลุ่มเก้าสิบเก้าท่านเนี่ย ไม่อยากให้มีคุยกันแบบนั้นนะแต่คุยกันเรื่องเป็นสาระเลย นะคุยกันเรื่องเป็นสาระเลยว่าเฮ้ยวันเนี้ยเราจะคุยกันเรื่องนี้นะแล้วก็จะหาเงินจากตรงจุดนี้จุดนี้จุดนี้ได้ยังไงเนี่ยเราก็จะมาคุยกันไปเรื่องเป็นราวพอเสร็จถ้าใครมีข้อแย้งถ้าใครมีข้อโต้แย้งอะไรต่างๆก็โต้แย้งกันตอนนั้นจบเลยแล้วก็จะหาข้อสรุปพอหาข้อสรุปได้ปุ๊บทุกคนจบละแล้วกลับไปบ้านนอนไม่ต้องมาสวัสดีไม่ต้องมาคุยกันอะไรเงี้ยผมต้องการให้เป็นแบบนั้นนะแล้วสิ่งเหล่านั้นมันจะเกิดเป็นอธิจิตขึ้นมากลุ่มนี้ถือว่ายิ่งใหญ่นะผมอยากได้เก้าสิบเก้าคนนะนะแต่ว่ากลุ่มเนี้ยเก้าสิบเก้าคนเนี่ย ท่านก็ลองแจ้งไปดูแล้วกันนะเก้าสิบเก้าคนผมจะแจ้งไปผมจะส่งรายละเอียดไปนะส่งรายละเอียดไปทุกท่านทุกท่านอ่ะแค่เอาแค่เก้าสิบเก้าท่าน นะในจำนวนที่ติดตามเราอยู่ประมาณอ่า สองพัน กว่าท่านเนี่ยนะผมขอแค่เก้าสิบเก้าท่านนะเข้ามาอยู่ในกลุ่มอธิจิตนี้เท่านั้นแต่นี้เวลาเรากลุ่มมีอธิจิตแล้วท่านจะไปคุยกับเพื่อนท่านจะไปคุยกับอะไรท่านจะไปถึงไม่ใช่ในกลุ่มของเราเนี่ยโอเคไม่เป็นไรก็ท่านก็ไปคุยได้ แต่ว่าในกลุ่มเราเนี่ยเราก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะผมว่าคือลักษณะอย่างนี้เราตัวเลขมันจะไม่เพี้ยนนะผมว่านะเพราะว่าบางทีเลขเขามีจิตวิญญาณนะ บางทีเลขเขามีจิตวิญญาณเราไปพูดมากเราไปมากเหมือนคนน่ะ นะผมว่าเหมือนคนน่ะ เหมือนคนว่าถ้าเราไปคบคนคบเพื่อนคบฝูงถ้าเราไปคุยเขามากๆบางทีเขาไม่อาจจะอะไรหรอกแต่เขาอาจจะรำคาญเราได้ <laughs> ใช่ไหมคือเขาไม่บอกเราหรอกแต่เขาอาจจะรำคาญเราได้อันนี้อันนี้ผมไม่ได้ว่าใครนะแต่ว่าหมายถึงว่านี่คือความเป็นจริงของมนุษย์เนี่ยใช่ไหม เออแต่เขาอาจจะเป็นคนใจดีก็แต่เขาอาจจะไม่คุยอะไรแต่เขาอาจจะรำคาญเราได้ใช่ไหมอ่าดวงดาวเหมือนกันเลขเหมือนกันเขามีจิตวิญญาณถ้าเราไปคุยเขาไปเฮ้ยเลขนั้นจะมาหรือเปล่าเลขนี้จะมาหรือเปล่าเลขนู้นดีเลขนี้ดีไอ้เลขที่มันจะมามันก็น้อยใจไง <laughs> น้อยใจ เหมือนเราพกหลวงพ่อไว้สององค์องค์พ่อเด็ดๆทั้งนั้นเลย <laughs> นี่ก็เคยเล่าใช่ไหมอ่าโอ้โหขังนั่นหลวงพ่อพกไว้สององค์พอไปถึงเหตุการณ์ต่างๆเฮ้ยเออก็เกี่ยงกันนะหลวงพ่อสององค์เกี่ยงกันแต่มัวเกี่ยงกันโอ้โหคนที่คล้องพระไปโดน <laughs> ถล่มตายพอดีเลยใช่ไหมเนี่ยคือเกี่ยงกันไงอันนี้เขาพูดมันก็ต้องผมว่ามันก็มีข้อคิดเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นบางทีไอ้ดาวที่เราไปพูดบางบ่อยๆพูดอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันไอ้ดาวที่เราเราเราคิดว่าเขาจะมาแล้วเราใส่ไปแล้วน้อยใจกูน้อยใจกูไม่มาเลย <laughs> กูดักหักหลังเลยอย่างเงี้ยเออเป็นได้นะเพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญนะครับสำคัญมากๆเพราะฉะนั้นเราหลักวิชาเรามีแล้ว True Compact เราได้อะไรเราจัดของเราไปเลย นะไม่ต้องไปสนใจใครเราจัดของเราไปโอเคการพูดคุยเผื่อแผ่เนี่ยเราก็เผื่อแผ่กันไปได้แต่ว่าเวลาเราจัดแล้วเราเราจัดตัวไหนแล้วเราไม่ต้องเอามาพูด <laughs> เลขก็น้อยใจกัน <laughs> ตัวโน้นก็ดีตัวนี้ก็ดีเลขน้อยใจเดี๋ยวว่าเออผมว่าเป็นไปได้นะอ้าวอันนี้สำคัญนะอ้าวเนี่ยถ้าท่านเรียนหลักสูตรใหญ่ท่านจะได้เปรียบเวลาเราคุยอะไรมันจะเข้าใจสมัครเรียนไปเลยครับเนี่ยศูนย์หกสี่สองแปดแปดศูนย์ศูนย์ แล้วก็สมัครเรียนเนี่ย สมัครเรียนใครจะสมัครเรียนก่อนวันที่สิบก็ได้ท่านก็จะได้ความรู้ตรงนี้ไปก่อนวันที่สิบนะอันนี้คือสมัครเรียนนะถึงจะได้นะถ้าไม่สมัครเรียนสมัครอบรมเนี่ยผมจะไม่พูดเรื่องอ่าที่ผมจะบอกท่าน นะแต่ว่าถ้าสมัครเรียนปุ๊บเนี่ยผมจะเอาตัวนี้ขึ้นมาสอนท่านก่อนเลยนะแต่ว่าสมัครเรียนเนี่ยท่านสมัครคนเดียวก็ได้นะสมัครคนเดียวก็ได้กี่คนก็ได้แล้วแต่แต่ว่าผมจะเอาตรงนี้มาสอนท่านก่อนเนี่ยใช่ไหมเอามาที่ผมพูดเนี่ยเอามาสอนท่านก่อนนั่นคือสมัครเรียนคอร์สใหญ่ใช่ไหมล่ะแล้วผมเอามาสอนท่านก่อนเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าสมัครเรียนคอร์สเล็กๆนั้นไอ้ไม่ไม่ได้ต้องไปวันที่สิบเลยครับต้องไปวันที่สิบเลยนะอ่ะตามนั้นนะเรื่องชี้แจงตรงนี้ให้ทำใครมีรวยครับต้องอ่าผมว่าเดือนตุลานะเดือนตุลาเร่งให้เสร็จแล้วเดือนตุลานี่ได้แน่นอนครับขออภัยที่ช้านะหนังสือคัมภีร์รวยนะครับได้แน่นอนครับผมต้องการให้ตัวเลขมันนิ่งอ่ะนะตัวเลขมันนิ่งแล้วก็เราต้องมาคือทำแล้วมันต้องมารอบคอบว่าอันนี้เราลืมมาหรือเปล่าอันนี้เราลืมมาหรือเปล่าบางทีเราลืมอ่าอ่าเรียกว่าจุดจุดดาวบางทีเราลืมอ่าอ่า แอล โอ ดี บางทีเราลืมต่างๆต้องมาเช็คนะครับมันมันหลายจุดมันหลายจุดเพราะฉะนั้นเราไม่ทำตัวเลขไม่ใช่ว่าทำทำแล้วทำหลายจุดคือผมทำและให้ท่านไปเรียนรู้ด้วยไง ท่านได้ได้ได้ไปศึกษาเรียนรู้ด้วยนะอ่าต้องเครดิตต้องให้เครดิตของพี่ดวงพรเนี่ยเขาสุดยอดนะอันนี้ก็สุดยอดเมื่อวานนี้เขาก็ได้นะลาวนี่แตกสามตัวเป๊ะเลยครับสุดยอดจริงสี่ตัวด้วยเมื่อวานเนี่ยสุดยอดจริงเพราะใครใครอยากได้ตรงนี้วันที่สิบนะหรือว่าใครอยากได้ก่อนสมัครเรียนก่อนก็ได้นะอันนี้สำคัญนะครับตรงจุดนี้สำคัญมากนะต้องให้เครดิตแกวันนั้นคุยกันวันที่เราอบรมวันนั้นแหละ แต่กลุ่มอบรมรีเลทเอาเปอร์เซ็นต์นั้นคือรักอะไรต่างๆนะอ่าพอท่านเรียนแล้วผมผมจะปิดกลุ่มไปนะปิดกลุ่มไปกลุ่มนั้นไว้กลุ่มเฉพาะเรียนอย่างเดียวนะครับเพราะนั้นกลุ่มนั้นไว้กลุ่มเรียนเฉพาะเดียววันนี้เดี๋ยวผมขึ้น Objective Talk ให้นะท่านไหนที่อยากจะเข้าไปฟังส่งอีเมลมาส่งอีเมลมาได้ทุกคนแหละนะผมไม่ว่าอะไรผมให้ทุกคนแหละส่งอีเมลเข้ามาทุกคนเลยแล้วผมจะขึ้นให้แต่ว่ามันจะได้ limit แค่ไหนผมไม่รู้นะแต่ว่าลองดูได้ส่งมาส่งมาครับผมได้ขึ้นให้เนาะเอานี่ผมพูดมากไปหน่อยแล้วเอา ก็พูดมากกลับมาวันนี้เลยแล้วกันนะผมขึ้นตรงนี้ให้ท่านเลยแล้วกันนะผมพูดแล้วนะวันที่สิบนะวันที่สิบจองไปยี่สิบห้าท่านนะพอพอเต็มครบแล้วเนี่ยผมปิดแล้วเหลือประมาณยี่สิบท่านแล้วท่านจองมาห้าท่านแล้วนะท่านจองมาห้าท่านแล้ว แต่ว่าจองมาก็แต่ถ้ายังไม่ยืนยันก็ยังถือว่าก็รับจองอยู่แต่ว่าท่านใดที่ยืนยันแล้วนะคืออ่าจะสิทธิ์ไปนะแต่ถ้าท่านเกิดว่าท่านจองมาเยอะใช่ไหมถ้าเอาจองมายี่สิบห้าท่านอ่ะครบปุ๊บผมก็จะส่งรายละเอียดให้ท่านถ้าท่านยืนยันปุ๊บก็ตามนั้นไปแต่ท่านถ้าท่านยืนยันไม่ได้ก็ให้สิทธิ์คนอื่นไปประมาณนั้นนะจองมาก่อนได้เลยครับศูนย์หกสี่สองแปดแปดหนึ่งศูนย์นะจองทางไลน์แหละติ้งตั้งติ้งตั้งไปทางไลน์นะอ่าเป็นไลน์ส่วนตัวนะอย่าไปจองไลน์กลุ่มเพราะไลน์กลุ่มมันคุยกันเยอะผมมองไม่เห็นเนี่ยจองไปไลน์ส่วนตัวมันจะมองเห็นง่ายกว่านะจองไปไลน์ส่วนตัวมันจะเห็นง่ายกว่าถ้าจองไลน์กลุ่มแล้วบางทีกลุ่มคนนู้นพูดคนนี้พูดบางทีท่านเด้งไปอยู่ตรงไหนตรงไหนผมไม่ได้มองผมมองไปมองคนสุดท้ายที่พูดอ่ะมันจะมองไม่เห็นท่านเพราะฉะนั้นถ้าจองในกลุ่มอ่าจองในไลน์ส่วนตัวนะศูนย์หกสี่สองแปดแปดหนึ่งศูนย์นะครับเอากลับมาวันนี้เลยครับเนี่ยวันที่สิบธันวาเนี่ยสุดยอด อันนี้เป็นคลิปเป็นทริปที่แบบ แม่ผมว่าสุดยอดจริงผมดูแล้วนี่โอ้โหมันจริงๆเลยทำไมมันออกศูนย์สี่สี่เมื่อวานเนี่ยนะเราบอกเอ้ยทำไมออกศูนย์สี่สี่อ่ะเห็นไหมเราโอ้โหเป๊ะเลยมันตรงนี้มันเป๊ะเลยโอ้โห มันสุดยอดจริงๆนะในวิชา ที่ท่านเรียนไปนั่นแหละที่จริงถ้าค้นหาน่ะถ้าถ้าค้นหาน่ะท่านก็ได้อยู่แล้วไม่ต้องไปอบรมก็ได้ท่านค้นหาที่ผมไปแต่ว่าท่านใดที่ขี้เกียจค้นหาไงแบบไปรับรู้เลยปึ้งๆไม่ต้องคิดอ่ะนะเอาแบบง่ายๆอ่ะเหมือนกับเอาเศรษฐีอ่ะมีตังอ่ะกูไม่ต้องคิดอ่ะไม่คนอื่นกูบอกกูเลยอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ย <laughs> สบายกว่า <laughs> นะเอานะวันที่สิบนะยี่สิบห้าท่านนะครับ แต่ท่านที่สมัครเรียนสมัครเรียนคอร์สใหญ่เนี่ยผมเอาตรงนี้มาบอกท่านก่อนนะเอาตรงนี้มาสอนท่านก่อนเลยนะเอาตรงนี้มาสอนท่านก่อนคุณหญิงก็สมัครเรียนมาใครจะมาเรียนคุณหญิงก็ได้นะวันอังคารนะ คุณหญิงเขาก็มาจะมาเรียนใครจะมาเรียนกับคุณหญิงก็ได้คุณหญิงเขาสมัครมาเรียนนะใครจะสมัครมาเรียนก็สมัครมาเนี่ยวันอังคารนะเอามาสักสามท่านก็ได้นะใครจะสมัครมาเรียนก็มานะอันนี้เข้ามาเจอตัวเลยนะอาจจะนัดที่ไหนก็แล้วแต่สตาร์บัคหรือที่ไหนก็แล้วแต่ที่เงียบๆคุยกันอ่ะดูก่อนนะจะไปที่ร้านกาแฟไหนที่เขามีห้องเราคุยกันอ่ะนะมันมีอยู่ที่เมืองทองร้านกาแฟที่นั่งคุยกันเป็นห้องเสียค่าห้องเขาหน่อยอ่ะเสียค่าห้องเขาหน่อยนะอย่างเงี้ยก็โอเคมันก็คุยกันเป็นเป็นนั่นดีแต่ว่าเอ่อตรงไหนไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้ววันนั้นมีคุณนายท่านพาผมไป <laughs> ไม่ได้ร้านอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้ร้านที่เมืองทองอ่ะที่เมืองทองก็มีห้องสัดส่วนดีนะเออไม่ห้องสัดส่วนดีนะคุณนายถ้าฟังอยู่คุณนายแจ้งมาหน่อยแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวเราไปคุยตรงนั้นเดี๋ยวให้คุณนายไปเป็นประธาน <laughs> เอาตามนี้นะก็สุดยอดนะวิชานี้ผมว่าสุดยอดวันนี้ลาวแตกสี่ตัวได้ไปหนึ่งบาทหนึ่งบาทก็เจ็ดพันนั่นไม่เล่นไปเออไม่ใช่ธรรมดานะครับเนี่ยโอ้สุดยอดจริงๆนะเอา กลับมาวันนี้นะผมเอาใบขาวให้ท่านดูก่อนนะวันนี้ผมพูดมากไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรวันนี้มันมันไม่มีอะไรนะมีแค่ฮานอยอย่างเดียวนะเนี่ยผมเอาใบขาวให้ท่านดูนิดหนึ่งนะครับเนี่ยใบขาวใบขาวก็ตามนี้เอ๊ะมันชัดไหมนะ <laughs> แต่ไม่ชัดต้องแจ้งไปแล้วกันผมส่งให้นะครับที่จริงที่จริงใบขาวเนี่ยผมส่งเป็นไฟล์ไปท่านเลยนะท่านเปิดดูได้ในนั้นมันจะมีครบตั้งเดือนกันยาแล้วก็มีวันที่หนึ่งด้วยวันที่หนึ่งก็จะมีของรัฐบาลและมีออมสินในนั้นด้วยท่านเปิดดูครับท่านเปิดดูนะท่านเปิดดูเปิดได้ไหมไปเปิดด้วยอ่า พี ดี เอฟ นะมันจะเปิดได้ถ้าเปิดด้วยอย่างอื่นมันเปิดไม่ได้นะใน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 โทรศัพท์ท่านนะครับสั่งโทรศัพท์อัจฉริยะไปอย่างผมดีกว่าเหลือสามเครื่องเนี่ยนะสั่งไปเลยครับศูนย์ หก สี่ สอง แปด แปด หนึ่ง ศูนย์เอา iOS ก็ได้เอาอ่าจะเอาอ่า Android ก็ได้นะ Android ก็พวก Samsung Vivo อะไรพวกนี้ครับแล้วก็อ่าแต่ iOS ก็คือเหมือน Apple นะครับนะท่านก็สั่งไปเอาไหนเลือกเอาตามใจชอบโทรศัพท์ท่านก็เอาไปใช้ได้นะเอาไปใช้เปลี่ยนจะเปลี่ยนโทรศัพท์เปลี่ยนกับผม ถ้าคลิกจะเปลี่ยนโทรศัพท์แล้วเปลี่ยนชีวิตเราด้วยเปลี่ยนโทรศัพท์กับผมนะครับโทรศัพท์อัจฉริยะจิ้มกดได้ตังค์อืมสุดยอด <laughs> นะนี่ผมทำระบบขึ้นมาใหม่แล้วอ่ามันมีจิ้มกดได้ตังค์และจิ้มกดสำรองแล้วก็ได้ตังค์ด้วยเหมือนกันนะมันมีจิ้มกดสำรองนะผมจะทำให้จิ้มกดสำรองด้วยนะจิ้มกดสำรองไว้นะสำรองได้ตังค์แน่นอนได้ตังค์ทุกวันนะถ้าจิ้มกดสำรองเนี่ยไอตัวจิ้มกดสำรองเนี่ยได้ตังค์ทุกวันนะอันนี้ผมเพิ่มระบบขึ้นมาหน่อยเพื่อไม่ให้ท่านได้คือได้ตังค์ทุกวันอ่ะแต่ถ้าระบบจิ้มกดเนี่ยก็ได้ตังค์เหมือนกันได้ตังค์ตลอดวันนี้ได้ตังค์แน่นอนนะเนี่ยแล้วแต่อยู่ที่ว่าท่านเอ้าไปขาว หน่อยไม่ค่อยชัดนะเอามาดูวันนี้ของฮานอยฮอยอันสปาดาดังนะเป็นใบวิเคราะห์นะ ขึ้นมาเป็นใบวิเคราะห์นะสายรูดสายกราวสายรูดเนี่ยท่านก็เอ้ยไม่ใช่สายรูดสายหวานท่านก็หวานไปตามนั้นนะอ่าตามนี้นะครับนะอันนี้ โอ เอส ก็อย่าลืมนะ โอ เอส นี่ถือว่าโอ้โหเป็นเลขที่สุดยอดมากท่านเอาไปเปรียบเทียบอะเวลาท่านเล่นอะไรแล้วท่านดูว่าอยู่ในติด โอ เอส หรือเปล่าถ้าติด โอ เอส ท่านจัดได้เลยจัดเต็มที่ได้เลยนะ โอ เอส นี่ถือว่าจัดได้เลยนะ ถ้าถ้าถ้าเลขที่ท่านคำนวณมาแล้วอ่ะนะคำนวณมาแล้วแล้วมันไปติดอยู่ใน โอ เอส อ่ะนะก็จัดได้เลยนะอ้าวเดี๋ยวใบวิเคราะห์เดี๋ยวผมขึ้นใบใหญ่ท่านดูนะ ขึ้นใบใหญ่ท่านดูเลยท่านจะได้แบบไม่ต้องมาเพ่งนะอ้าวนี่นะครับวิเคราะห์ไปตามนี้นะก็วันนี้ก็วิเคราะห์ลัคนาตรงนี้นะ โอ เอส มันหนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดนะหนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดนี่แสดงว่ามันก็ติดสี่อยู่แล้วตัวรูดมันคือสี่กับศูนย์ใช่ไหมล่ะอ่าสี่กับศูนย์อันนี้ผมมาวิเคราะห์เจาะให้ท่านเลยนะท่านก็วิเคราะห์ไปตามเนี่ยครับนะวิเคราะห์เจาะไปตามนี้เลยที่จริงแล้วที่ผมจุดที่ผมจะพูดให้ท่านมันก็อยู่ในนี้แหละอยู่ในวิชานะไม่ได้ไม่ได้มาจากไหนนะไม่ได้ปิดบังท่านอะไรนะแต่ว่าท่านหาเจอหรือเปล่าถ้าท่านหาเจอนะท่านก็เก็บไว้แล้วก็ต้องเอาไปใช้แค่นั้นเองเหมือนพี่ดวงพรก็หาเจอเขาเก็บเอาไว้เขาใช้ของเขาแล้วก็สี่ตัวแตกด้วยเมื่อคืนอ่าอ่าสี่ตัวลาวด้วยนะสามตัวลาวด้วยแตกแล้วก็สี่ตัวลาวแตกเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยสุดยอดนะสุดยอดจริง แล้วก็ท่านหาเจอในนี้ท่านเก็บไว้ใช้ของท่านแต่ถ้าท่านหาไม่เจอขี้เกียจหาวันที่สิบไปหรือสมัครเรียนก่อนได้เลยเหมือนกันนะในกลุ่มนี้แหละในใบวิเคราะห์นี่แหละไม่ไปไหนเลยครับ ที เอส ดับเบิลยู เนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วเมื่อวานนี้ก็มีชัดเจนนะอ่าอันนี้มีชัดเจนแต่ละจุดแต่ละจุดที่ผมไว้ให้ท่านเนี่ยมันมาจากวิชาทั้งหมด อ่าถ้าท่านต้องศึกษาเรียนรู้เพราะว่าผมเน้นไง อ่าของเราเนี่ยวิเคราะห์ตามหลักโหราศาสตร์ตามหลักพิชัยสงครามสุดจะลงโชคเป็นจรงกธาตุใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นเราก็ให้ท่านเรียนรู้ไปด้วยไม่ใช่ว่าจะเชื่อผมอย่างเดียวใช่ไหมล่ะ ฟังแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณการรับรับฟังด้วยเช่นเดียวกันรับใช้วิจารณญาณในการชมด้วยเหมือนกันใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นเราวิเคราะห์ตามหลักโหราศาสตร์ตามหลักวิจัยสงครามสูตรจรงโชคเป็นจรงคธาตุนะแต่ละจุดบางคนบอกโอ้ยอาจารย์จุดเลขอาจารย์มันเยอะมันก็มาสิใช่ อ่ามันมาแน่นอนแต่มาจุดไหนล่ะ คือบอกใช่ไงมันแต่ละจุดเนี่ยมันเป็นจุดของโหราศาสตร์นะแล้วมาแน่นอนมาจุดไหนล่ะมา เค เอ็น ไหมนะหรือมา เค ดับเบิลยู หรือมา อาร์ เอส เนี่ยมันมาแน่นอนครับมันมาแน่นอนและจุดของมันนะมันเป็นจุดของมันเนี่ยและจุดไหนที่มันมาบ่อยๆซ้ำๆๆๆๆๆๆก็จำเอาไว้ดิถูกไหมล่ะอ่ามันเป็นจุดของดาว นะจุดของดาวที่ท่านฟังแล้วท่านไม่เคยจำอะไรเลยอ่ะท่านก็มาบ่นเลขมันเยอะเลขเอาก็มันไม่ใช่ให้เลขไม่ได้จุดธูปนะเออ <laughs> ไม่ใช่อธิษฐานจิตนะไม่ใช่นั่งหลับตาเห็นไม่ใช่ครับอันนี้วิเคราะห์ตามตำแหน่งดวงดาว <laughs> ท่านก็ต้องดูว่าจุดไหนที่มันมา เอ เอส มันมาไหมอย่างเงี้ยท่านก็ต้องดูใช่ไหมจุดไหนมันมาล่ะ เค ดับเบิลยู เค เอ็น อาร์ เอส อ่าลัคนาวัน วี อาร์ วรโคโคโคคือตรงพวกนี้มันเป็นจุดของดวงดาวทั้งหมดมันมาหรือเปล่า ถ้าจุดไหนที่มันมาซ้ำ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 ที่ผมเอามาให้ท่านก็คือ เค เอ็น นะมันมาซ้ำอยู่แล้ว อาร์ เอส นี่มันขึ้นมาบ่อยอยู่แล้วใช่ไหมอ่าเกือบอ่ามันอ่าสิบวันก็มาประมาณเก้าวันอ่ะ เค เอ็น และ อาร์ เอส อ่ะใช่ไหมล่ะ เมื่อวานท่านก็ดูที่ R R เค เอ็น อะไรสามกับแปด เมื่อวานสามกับแปดเมื่อวานมันวันอะไรอ่าเมื่อวานวัน เมื่อวานวันศุกร์อ่ะแปดกับสามใช่ไหมล่ะอ่าวันศุกร์แปดกับสามท่านก็ดูว่าแปดกับสามมันมาอะไรล่ะ อาร์ เอส มันก็คือเมื่อวานเนี่ย อาร์ เอส มันอะไรหนึ่งกับสามเนี่ยใช่ไหมอ่ะอ่า อาร์ เอส มันหนึ่งกับสามท่านก็ดูว่าเออมันมามันมาใช่ไหมล่ะถ้ามันมาจุดไหนจุดไหนท่านก็เพราะว่ามันจุดที่มันบ่อยๆแล้วผมก็มาให้ท่านนี่ผมก็วางตามนี้ระบบเนี่ยสี่ศูนย์ สี่เจ็ด เก้า ห้า สี่ หกทีนี้ไอ้ตรงเนี้ยทำไมเกิดว่าถ้าสี่มันไม่มาคือเก้าห้าเลยจับ ใช่ไหมล่ะถ้าสี่ไม่มาคือเก้าห้าถ้าสี่มาต้องไปหาตัวมาใส่เพราะสี่มันเหมือนกันไง เนี่ยสี่มันเหมือนกันระหว่าง เค เอ็น และ อาร์ เอส มันเหมือนอยู่ที่สี่ถ้าสี่ไม่มาก็เก้าห้าเลยใช่ไหมเก้าห้าห้าเป็นลัคนาวันด้วยอะไรก็แปดเก้าห้า สามเก้าห้า สองเก้าห้า ก็เอาตัวอะไรล่ะ วี อาร์ วอลโคดมายิงแต่ถ้าลาวนี่ใส่ได้นะแต่ถ้าฮานอยเขาไม่ค่อยชอบมานะ วี อาร์ นะเขาต้องเอาจุดอื่นมาใส่แต่จุดไหนล่ะจุด เอ อาร์ ไหมจุด เอ อาร์ มาใส่ก็มีหกเก้าห้าใช่ไหมแค่นั้นเอง เพราะจุด เอ อาร์ มันมีจุดเดียว อ่าแค่นี้ครับผมก็วิเคราะห์ไปตามเนี่ยแต่ว่าจุดเก้าอ่าหกเก้าห้าผมไม่ได้วางให้ท่านตรงนี้นะผมพูดไปตรงนี้ท่านก็มองดูนะอ้าวตามนั้นอ้าว Relate of Ascendant เมื่อวานนี้ก็สุดยอดนะเลขมีแค่ไม่กี่ตัวมาสี่สี่เบิ้ลเลยครับ <laughs> Relate of Ascendant เนี่ยอ่าสุดยอดเมื่อวานมีสี่มันซ้ำกันหลายจุดนะ Relate of Ascendant เนี่ยมาสี่สี่เลยเมื่อวานเนี่ยจุดยอดจริงๆนะ อ้าวอันนี้ให้ท่านดู Relate of Ascendant นะครับอ่ะก็อย่าลืมตามนี้ก็วิเคราะห์ไปตามนี้ไม่ต้องมีอะไรท่านดูเลขในวงกลมแล้วกันตัวอื่นไม่ต้องดูอ่ะถ้าท่านเรียนรู้แล้วท่านจะรู้แต่ว่าอ่าสรุปแล้วมันตัวเลขในวงกลมสีเหลืองนั่นแหละครับแต่ก็ดูว่ามันจะมาหรือเปล่าจุดนี้มันอะไรมันซ้ำกันหนึ่งกับหกมันซ้ำกันใช่ไหมล่ะอ่ามันมีสี่สี่ไปซ้ำกับอะไร ก็มันจะอ่าถ้าสี่มันมาที่สี่มันตัวเหมิดสี่มันมามันอาจจะออกในกลุ่มนี้มันอาจสี่หกสี่หนึ่งสี่สามอย่างเงี้ยหรือจะออกหรือสี่แปดอย่างเงี้ยถ้าก็ดูลักษณะคือเอาตัวโน้นเรามาผูกกับตัวนี้มันต้องผูกโยงกันให้ได้หมดนี่คือเป็นโหราศาสตร์ครับ นะเป็นโหราศาสตร์ต้องผูกโยงกันได้แล้วก็ แอล ดี มันอ่าหกหนึ่งสี่ด้วยอย่างเงี้ยครับแล้วก็ตัวเหมิดมันคือสี่ด้วยอย่างเงี้ยท่านก็ต้องวิเคราะห์ไปตามนี้นะครับอ่ะวันที่สิบนะครับจองไปนะครับวันที่สิบ อบรมอ่านะที่ที่เดิมนะโรงแรมรัตนโกสินทร์นั่นแหละผมว่าเดี๋ยวผมจะไปจองสถานที่ก็ต้องท่านสมัครอ่าท่านแจ้งท่านแจ้งไปก่อนครับเดือนธันวาวันที่สิบธันวานะเพราะว่าวันที่สิบธันวาวันรัฐธรรมนูญนะเราจะวันเป็นวันที่เปลี่ยนแปลงชีวิตเราอย่างแน่นอนผมเลือกวันนี้มันมีความหมายนะ วันรัฐธรรมนูญเป็นงานวันวันเปลี่ยนแปลงการปกครองนะจากสมบูรณาญาสิทธิราชมาเป็นประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นเราเลือกวันนี้การอบรมก็เป็นวันที่เราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราเพื่อเพื่อวิวัฒน์เพื่ออะไรเพื่อวิวัฒน์เพื่อพิพัฒนาชีวิตของเราอ่ะนะก็เรียกวิวัฒน์ก็เรียกเพื่อเพื่อที่จะพัฒนาชีวิตของเราให้มันก้าวหน้าไปยิ่งใหญ่เปลี่ยนแปลงชีวิตที่ยิ่งใหญ่อ่าจากที่เราเป็นคนที่คิดหวยไม่เคยถูกก็จะได้ถูกหวยนะอะไรที่ไม่เคยถูกหวยเลยท่านไปในงานก็จะได้ถูกหวยนะอะไรที่มันได้เงินเคยได้เงินน้อยๆก็จะได้เงินมากนะเนี่ยผมผมเลือกวันเนี่ยมันจะมีทิปของมันมีความหมายของมันทำไมผมถึงเลือกวันนี้แล้ววันนี้ผมก็แจ้งไปแล้วคุณอาพาลินีที่เจ้าภาพที่ <laughs> จังหวัดน่านอ่ะแกบอกเอาวันที่สิบแล้วกันอาจารย์เออผมก็เลยเอาตามแก <laughs> วันที่สิบนะวันนั้นก็ไม่ได้ไอ้แกเรียนก็บอกโอ้คนนอกไม่ได้นอกสายตาอยู่ในตาเลยอยู่ในสายตาเลยอยู่ในลูกตาเลยมองไม่เห็น <laughs> อ่าเมื่อตาขาวตาดำต้นมองเห็นไหมเรามองไม่เห็นครับมันอยู่ในตาเลยสำคัญนะตาขาวตาดำมันสำคัญที่สุดแต่บังเอิญมองไม่เห็น <laughs> ครับขอบคุณนะครับอ้าววันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเยี่ยมรับทรัพย์รับเงินล้าน